มื่อนี้จะมีต่ำม,ม้วนซัวกันวัตถุดิบก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญขาดโบได้ก็คือปลาเด็กตาไขา่เธอหลังจากนั้นก็บักเผ็ดลงไปแล้วก็แป้งแซ่บเยอะๆแล้วก็ที่สำคัญเติมน้ำตาลลงไปอีกหน่อยนึงแล้วก็บักทั่วร์ลงหลังจากนั้นก็ต่ำต่ำตำตำตำหลังจากที่ต่ำแล้วก็ใส่บักเผ็ดแห้งลงไปเพื่อจะได้แบบกินหอมหลังจากบักเผ็ดแล้วก็ใส่บักเลนบักเลนแล้วก็บักเลนแล้วก็บักเอิร์กอีกหน่อยนึงเนาะหลังจากที่ใส่บักเอิร์กลงไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่มากปุง ทุกคนจัดไปเลยจากที่เราใส่ปลาแดเรียบร้อยแล้วเะาก็จะมาเอาวัตถุดิบลงเนาะ <c oughs> ก็จะเป็นอาหารทะเลเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ข้าขวคั่วหอมๆแล้วก็คือใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมีมักซารีแล้วก็ปลาชนิดเส้นหมอยแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีหอยนางในหนึ่ง <c oughs> กินแล้วแล้วก็เตรียมน้ำยาล้างซองคอดมาปลาไว้เนาะทุกคนเนาะยั่วลงไปเลย ก็คือยั่วบอสาซใจพอหดมือพนักงานนําก็คือบอกได้เลยว่าเห็ดมาแบบอันนี้ก็คือจะเป็นตามมดช่วยอิหรีทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่ารสชาตินี่คือสุดยอดไปเลยมาเบิ่งกันเลยว่าเขาจะยั่วได้ใจบอสหลังจากที่เขาตามแล้วเรียบร้อยนกกระตักใส่จานอันนี้ไผก็เฮ็ดเป็นอยู่ที่นกกะตักใส่จานซื่อๆเนี่ยทุกคนคือรสชาติเป็นตัแซ่บก็คือบอกได้เลยข้าอยากจะให้แซ่บต้องประเด็กตาไข่ถึกพากไปน้ำน้ำลายไหลไปน้ำหลังจากที่แบบเออพากไปน้ำน้ำลายน้ำไปน้ำแล้วแล้วจู นี่ทุกคนมาเบิ่งเลยลสรสชาติเป็ดตาแซบที่สําคัญอย่างหนึ่งก็คือมีพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนเนาะหลังจากที่เราก็ต้องมีของแก้มเป็นบอมาฮอนด็อกควายอ่ามื้อนี้เราก็ได้ฮอนด็อกควายสังเกตเบิ่งว่ามันมาจะใหญ่กว่าแบบโอ้โหปุกปลาแดกเขาเลยหลังจากที่ว่าเราจะมาหั่นฮอนด็อกควายหั่นลงไปเนาะทุกคนเนาะหั่นไปปุ๊บนี่ยเขาปอกปุ๊บปอกปาก้ปาบแล้วก็จะนั้นซอยซอยไปเลยทุกคนอ่าแมงวันกับพอเมียงวันเนาะก็คือย่านไต่แต่บอกง้ว่าเห็นกูเป